โอเคมาครั้งแรกมาพักเริ่มมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหัวแตกตายเหมือนผมนี่แหละหัวแตก อืมมาต่อทีนี้ทำยังไงปกปกปกลากไม่โดนหัวที ตั้งไอ้วอหนึ่งลูกโดนสวนกลับมานัดเดียวจอด อ่าเริ่มใหม่มาใหม่มาใหม่ ยังไง ครั้งนี้ ปกปกว่าวไปหนึ่งดอก
ใครสังหารโหด
แตก
ป๊าด
มันถึงผมไม่แตก
หมดเลยเหรอ
ไม่รอด ทำไงจังหวะนี้ กระโดดพุ่งเข้าไปปุ๊บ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 หัวแตก
นี่ต้องห้ามไม้
เอะตาย ยังไงจังหวะนี้เกิดใหม่ วิ่งไปจุบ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 อัดตัวล้วนไม่มีแดงผสม กระโดดลงมา ปกปกปกยิงหัว หัวแตก ฟุบกระโดดไปทางเอะ ยังไงจังหวะนี้ไปต่อเรื่อยๆ ฟุบวิ่งเข้าไปยังไม่จำเก่งยำหอยแครงยำหอยมาม่ายำวุ้นเส้น ยังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัดตัวล้วน จะรอดหรือไม่จังหวะนี้กระโดดชาร์จเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหืมตัวล้วน ตั้งไอวอไม่มีไอวอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จังหวะนี้หงอคงมาแล้ว ยังไงยังไงยังไงไปต่อเรื่อยๆบุบหัวแตก กระโดดไม่ไปตุบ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 หัวไปนั้นหนึ่งโดนล้าไปอีก หัวแตกอะกลายเป็น leader แล้วก็ตายอยู่ดี ยังไงต่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บช็อตเดียวนั้นกับบิวแซนเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บปุ๊บหัวแตก คมเกินปุ๊บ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 